งานเข้าเผาบัดนี้ เอ็ดหน่อไม้ไว้ซุป
เอาหวาน
สอบนึ่งจ้ะผู้
สอบนึง
เอาบ่าวเคนแบกบัดนี้
เนี่ยบ่าวเคนแบกครับเองจ้าเพื่อเดิน
พวกนะเอ็ดแบบนี้ ที่สาวติ๊กพาเอ็ดนี่ขีดลงมาปึ๊บ ดี พอสำนี่แกงหลายบ่แซ่บ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาแวะนา นี่
ยังบ่ได้เข้าบ้านมาแต่หาเห็ดแวะนาก่อน
ดิ ให้นาบ่าวเคนตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเป็นไงเนี่ยพี่น้อง ช่วยปะ
เอาหน่อไม้ไปแกงอ้ามืออึพี่น้องแน่นี่ดิ
ออโต้
เริ่มสิแก่แล้วให้มันเหลืองเต็มที่ค่อยมาเด็ดเอา
นี่เด้หน่วยใหญ่แล้ว นึ่ง แค่ที่หลายหน่วยอยู่ดอกแต่
อย่าหายเด้อ
เราต้องหา เป็นดีเด้อ
มันหกเนาะ
ดีเด้อ
จักสีจับจักหน่วย แล้วค่อยหาถึงยามมันแก่เต็มที่ก็ ลงมาพี่
แม่นเบิด
เบิ่งหน่อไม้ไปแกงนี่
เครือมะอึ หรือฟักทอง
หลายหน่วยอยู่ดอก
นี่ดิ
หลายหน่วยอยู่ดอกมันหก
เราตัดแบบนี้แหละเพิ่นก็สิ บ่มีหญ้าละบัดนี้
เดี๋ยวให้มันแตกใบจักหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ
นี่ใบข้าวที่อยู่นี่ก็เป็นปุ๋ยไปเลยนี่ให้นี่ตัดก่อน เขียวแล้ว
โอ้ตัดเขียวเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เขียวขึ้นแล้วบัดนี้
บข้อเฮาก็แต่งก็แตกยอดขนาดบัดนี้
ให้เพิ่นแตกไวๆจะได้ใบแก่ไวๆปีหน้าจะได้เป็นหมาก
แดง
ไปเดี๋ยวเราเดินไปลุ้นกันอยู่ ลี่พร้อมหน่อไม้พร้อมครับ จะได้อย่างมั่ง มาเบิ่งหน่อไม้
รุ่นเฮ็ดตามมันจะออกมือ
ฝนนี่ฮะเนาะ
โอ้โห มันหนาออก
ฝนบ่ตกกับ
โอ้ยมันสูงแล้ว
น้ำบ่แห้งโอ้ไวแท้
นี่
ว้ายโดนแมงกินแล้ว
เล่นหอนึง หักเอาเลยเด้อ โอ้ยผู้เด็กข้างในผู้เด็ก
หักเอาเลยจ้าข้างใน
มันเริ่มสูงเลยสติ๊กต้องมาเอาไปเผาเด้นี่เผาเอ็ดมาไม่ ไว้ซุปนะ
หน่อตรงนี้เดี๋ยวเอาได้ปะ
นี่บ่
จ้า พอดีเก่งฮะ นี่
สุมพุ่นเด้สิบ่ใหญ่เบิดบ่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งบัด
ต้องมาเอาไปซุป หน่อนี่เป็น นี่ดิ ที่เราเห็นในดินน่ะโผล่หมดแล้วเนาะ
จ้า
หน่อนี้เป็นแมงแล้ว มีหนอนไหม
เอาไปแกงโลด เอาได้อยู่ ไปแกง
เอาได้อยู่เนาะ นี่เริ่มเป็นนะ นิดหน่อย ใหญ่เพิ่นก็เป็นวุ้นเลย
สองลูกมีบ่ อีกสองสุมต้องไปทางพุ่นด้วยเนาะ
แม่นจ้ะ ต้องข้ามไปทางพุ่น บ่เห็นทางนี้ มาดูปลาลี่เฮาเนี่ย สติ๊กเบิ่งแว่นให้บ่าวเคนนำนี่เด้อ แว่นบ่าวเคนหาย
แว่นหยัง
แว่นใส่ตัดหญ้า
เอาบ่
มายามปลาลี่แต่จับไปหาย
มันมีงูอีกแล้วอ่ะ นั่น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  บ่าวเคน เห็นบ่
บ่าวเคนลงไปเบิ่งก่อน
บ่าวเคน ให้บ่าวเคนลงไปเคลียร์งูจ้ะ บ่าวเคนว่าบ่มีปลาแต่สิเอาขี้เหงื่อออกกับเคลียร์งู บัดถ้าฝนมา เอ้ย เต็มเลย เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน เยอะแยะเลย พุ่น พุ่น เราเห็นบ่
สามโตเด้
สามตัว
โอเค สามโต ขนาดแมงนี่ งูหยังอันนี้
งูสิง แต่งูสิงบ่าวเคนเด้
มีปล้องทองอีกตัวนึง
จัดการมันเลย
ติ๊กใส่สติ๊กมา
บ้า อย่าโยนมาได้ 108 พอได้เล่นนี่ ฆ่าแม่ มันสิมาลี่อีก
ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป บ่าวเคนวะ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนเคลียร์ลี่เคลียร์งู เดี๋ยวสติ๊กสิเลาะริมนี่ไปเบิ่งหน่อไม้อีกสองสุมทางพุ่นจ้ะ เผื่อมันหน่อยาว บ่อยากเอาเว้นไว้จ้ะ มันสิยาวโพด เผื่อได้หลายก็เหลือแกงก็เผาไว้จ้ะ
ติ๊กไปเอาหน่อไม้มาแล้ว ระหว่างที่บ่าวเคนทำความสะอาดลี่หรือโต่ง ปลายาวหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอากระสอบใส่เมือ ปกตินึกว่ามันสิบ่หลายปานนี้ โอ้ นึกว่ามันมีสี่ห้าหน่อ
<laughs>
ไปแต่โตแบบนี้
ได้เผาไว้แบบนี้
เผาไว้
เผาไว้
เอากระสอบไปใส่เมือ
เอาไม้เคลียร์สอบมาใส่เมือ โอ้ หลายอยู่นะ ได้สอบหนึ่งพอได้นี่ มีอยู่สามสุม สามสุมสามก้ออยู่นาเฮา
ได้ลงคือเก่า ก็จะได้เขี่ยไปซูนไล่ลงซ้ำ
ทำความสะอาดลี่โต่งไว้ เวลาฝนมาแห้งๆ ปลาก็จะได้ลง บรรยากาศ หอยเชอรี่
อ๋อ ที่ก็เอามันออกเด้อ
เอาออก มันจะกินข้าวเฮา เดี๋ยวปล่อยลงฝั่งนี้ เอาไว้ขัว โธ่ เต็มอยู่บ่สอบนี่ สาวติ๊ก
ฮะ
เต็มอยู่บ่นี่
เต็ม
เต็มสอบ
สามหน่อบ่ สี่หน่อ
มีคนอีกสามสี่หน่อ
นี่เอาไวเนาะ
ไวมาก
มาอาทิตย์หลังบ่ อาทิตย์
อันนี้คืออะไร ไผ่ซางไพร
ซางไพรสีแดงแบบนี้
สีแดง
เลี้ยงน้องมันจะเปลือกเขียว
เลี้ยงน้องก็อีกแบบนึงเนาะ
ไผ่ลวกก็อีกแบบนึง
ชึบ เรียบร้อย ไป หนึ่งสอบ โอ้ย ได้เวลากลับบ้านแบบนี้
หนักอยู่นะ
ไปกลับบ้านกัน
เอาหน่อพี่ก่อน
หน่อพี่ก่อนบ่ เนาะ
งานเข้าเขาแบบนี้ เอ็ดไม้ซุป สอบหนึ่งจ้ะผู้
สอบหนึ่ง
เอาบ่าวเคนแบกบัดนี้
เนี่ยบ่าวเคนแบกกลับเองจ้า เพื่อเดินไปหารถเรา ไปกลับบ้านกันเนาะ
จ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่หน่อไม้ที่เราได้มา ส่วนหนึ่งก็เอามาเผา เผาเก็บไว้
เผาเลย สาวติ๊กสิเอาไปเขี่ยนเป็นเส้นๆ แล้วก็เอาไปนึ่ง เอ็ดหน่อไม้เขี่ยนถุงเก็บไว้จ้ะ
ส่วนหนึ่งเราก็จะเอามาแกง
แกงจักสี่หน่อ ห้าหน่อพอ หน่อไม้ซางไพรกรีดลงมาแบบนี้ แกะง่ายๆ กรีด ชึบ แล้วก็แหกแบบนี้เลย ง่ายขนาดเลย
เปลือก
ตามรอยกรีดค่ะ
มันแข็งแฮง
ได้แต่หน่อไม้ซางไพรด้วยจ้ะ ไผ่ป่าเอ็ด สาวติ๊กลองแล้วเปลือกมันบ่ได้
เสียหน่อ พอดีรุ่นๆ นี้เนาะ แกง
หน่อสั้น
หน่อสูงเผา ไปหาได้เรื่อยๆ ตอนนี้ มันใหญ่ไวอยู่
ซางไพร ไผ่เลี้ยงน้องพวกน่ะ เอ็ดแบบนี้ ที่สาวติ๊กพาเอ็ดนี่ กรีดลงมา ปึ๊บ ดี พอส่ำนี้ แกงหลายบ่แซ่บ เดี๋ยวสาวติ๊กเอาไปล้าง เดี๋ยวเอามาจักจ้าบัดนี้
เผื่อเครื่องเนาะ หลายคือเก่าจ้า
ตัดเป็นท่อน ความยาวตามที่ชอบ ชิ้นแบบนี้มันแข็งจ้ะ เราจะเอ็ดแบบนี้เอา ทีนี้เราก็มาจัก มันจะติ๊กเอิ้นจักเด้อจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มให้จืด แล้วค่อยเอามาแกงจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดที่เราหามา สาวต๊อกก็ทำการล้างหั่นชิ้นพอดีคำ แล้วก็บักอึ กับดอกบักอึกำลังล้างอยู่
กำลังล้างอยู่จ้า
มาใส่บักอึกับดอกก่อน ปึ๊บ ชึบ นี่ บักอึหรือฟักทอง ใส่ลงไป เตาแก๊สก็ยังบ่มีพี่น้องจ้ะ ตั้งเก้าอี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวบ่าวเคนจะเชื่อมโต๊ะอยู่ เพราะว่าจะเอาตู้เชื่อมของบ่าวโสนี่แหละมาทำ ไปซื้อเหล็กมาทำ ใส่เห็ด แต่เฮาสิบ่ใส่เบิดเด้อจ้ะ ผู้บักหลายหนึ่ง ผู้ครึ่งกะมังหนึ่งผ่าเลย พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกว่าเห็ดดำๆ เห็ดผึ้งข้าวก่ำเด้อ กินได้รสชาติหวาน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ที่คอมเมนต์บอก ว่าบ่าวเคนสาวติ๊กกะมาอยู่บ้านเห็ดบางชนิดเฮาบ่เคยเก็บเนาะ อยู่ใต้ค่ะ เฮาก็ขอความรู้จากพี่น้องนี่แหละ น้องก็บอกเห็ดผึ้งข้าวก่ำกินได้ อ่ะ ก่อนหน้าสาวติ๊กใส่น้ำใบยะนาง ตำข้าวเบือหมากพริกลงเลยเด้อจ้ะ ใส่เห็ดใส่บักอึ บัดนี้รอน้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่ปลาแดกปลาร้าจ้า บัดนี้ ดอกบักอึเดี๋ยวให้สาวต๊อกเด็ดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ทีหลังก็ได้จ้ะ เพราะว่าดอกบักอึมันสุกง่าย เฮาสิใส่ที่มันสุกยากก่อนจ้ะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่ ใส่ผักกะแยงลงไป โอ้ หน้าตาก็จะเครื่องแน่นๆ น่ากินมาก อุ้ย อันนี้แม่ โฟกัสนะแม่ กล้องก็ได้ จ้ะพี่น้องจ๋า รองผักกระแยง กลิ่นออกหอมได้ที่ก็พร้อมเสิร์ฟจ้ะบัดนี้ เมนูข้าวเช้าแต่ได้กินเที่ยงจ้ะ เผื่อมาโน่นนี่นั่นก็พอดี ได้กินข้าวเที่ยง บ่แม่นข้าวเช้าเด้อ นี่จ้ะ โอ้ น้ำข้นๆ แซ่บขนาดเลย สาวติ๊กชิมแล้วจ้ะ นี่ เดี๋ยวตักพร้อมเสิร์ฟจ้ะบัดนี้ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า บ่าวเคนติดแผงโซลาร์เซลล์ หันหน้ามาเข้าครัว นี่จ้ะ แล้วก็หน่อไม้เฮา ยังเผาบ่แล้ว ยังกอบักใหญ่อยู่ เมื่อกี้นี่น้องเผา แต่ตอนนี้แกงหน่อไม้สุกแล้ว เมือเอาผักเล็บม้าที่เก็บเมื่อวานนี้จ้ะ มากินกับข้าวพร้อมเสิร์ฟ ตักไว้ก่อนแล้วจ้ะ ย่านมันฮ้อน ตักไว้ให้มันเย็น นี่ก็จะมีแกงหน่อไม้ ตำถั่ว ไข่เจียว นี่จ้ะ โอ้ย น่ากินมากเลย รอผักกะนองม้าหรือผักเล็บม้า ที่เก็บมาเมื่อวานจ้ะ อยู่บ้านน้องพุ้น กำลังขับรถไปเอา แต่คลิปนี้สิบ่ได้กินอ้างพี่น้องเด้อจ้ะ พาไปหาพามาเอ็ด นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วจ้ะ นี่ บ่าวเคนก็ติดแผงโซลาร์เซลล์พุ้น อีกอันหนึ่งก็ติดอยู่พุ้น ส่วนที่เป็น UFO อันกลมๆ หั้นยังบ่าวเคนยังบ่ใช้
ครับ
เดี๋ยวค่อยหามุมติดหน้าบ้านเนาะ ที่เป็นเสาค่ะ พี่น้องหลายคนก็ทักเข้ามาว่ายี่ห้อนี้ใช้ดี เพิ่นสั่งหลายคนเลย
ยอมรับอยู่
ยอมรับจ้ะพี่น้อง ทนแต่ก็สว่างมาก สาวติ๊กอันนึงเอาไปติดบ้านน้อง คนยังท้วงยังทักว่า
ครับผม
มันคือแจ้งแท้ เจ้าเอามาแต่
ใช้กี่หลอด ใช้กี่ดวง ใช้กี่หลอด หลอดเดียวครับ สว่างมากเลย
แม่น นี่ติดอ้อมบ้านเลยตอนนี้ค่ะ
ครับผม เอาเนาะครับเนาะ
สิพากันกินข้าวแล้วจ้ะ น้องก็ไปเอาผักมาละ
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกันจ้า